เครื่องติดแล้วนะฮะ เครื่องนิ่มมากเลย สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันอีกแล้วนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ Tzm นะครับ Tzm คันนี้สภาพเดิมมากๆเลยนะครับ สภาพแบบเดิมโรงงานแทบจะทุกจุดเลยนะฮะ โอเคก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับหรือจะทาง เฟสบุ๊ค เพจรถนางฟ้านะครับเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ Tzm คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับภาษีขาดเกินนะครับ ภาษีขาดเกินสามปีนะต้องไปจดใหม่สีแดงตรงเล่ม คันนี้น่าจะปี เก้าห้าหรือเปล่าจำไม่ได้นะเป็นลายตัวแรกๆเลยนะสีแดงขาวลายตัวแรกๆเลย นะครับ ป้ายทะเบียนมีนะฮะป้ายทะเบียนเป็นแบบใหม่เลยนะครับแต่ว่าภาษีขาดเกินนะครับป้ายทะเบียนเนี่ยผมไม่ได้ใส่นะ นี่ก็สภาพเดิมๆครับอย่างเช่นชุดสีสีเดิมโรงงานเลย ความสวยความงามก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะมันซีดนะแต่ว่าเป็นชุดสีแท้ก็แนบสนิทดีฮะก็มีแตกหักบ้างตามจุดยึดนะแต่ว่า ก็ยังดูดีนะครับนี่มันซีดนะชุดสีแท้ ก็ครบๆเลยนะครับ สีโครงเดิมสีฝาเครื่อง เอ่อฝาคลัตช์นี่สีเดิมนี่สภาพดีมากเลยนะครับ เนี่ยชิ้นท้ายสีเดิมโรงงานนะ มาดูด้านซ้าย ก็จะมีแตกหักตามจุดยึดครับแต่ว่าน้อยน้อยนะครับ ไอ้ปัญหาที่มันชอบแตกหักประจำก็ตรงนี้นั่นแหละ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับทำสีใหม่มา เราไม่ต้องไปยึดน็อตมันนะไม่งั้นมันกดแตกหมดนะ เนี่ยก็จะมีร้าวตรงนี้นิดนึงนะครับ ข้างหน้าดิซีด แต่ว่าหูหน้ากากนี่ก็ไม่มีหักนะถือว่าดูเดิมๆดิบๆดีนะฮะแล้วก็สีแม็กสีเดิมนะครับสีปั๊มเบรกสีจานเบรกนี่สีเดิมสีโค้กไอ้สีโช้คก็บอกโช้คนี่สีเดิมนะฮะ นะฮะสวยงามสีเดิม ปั๊มเบรกสีเดิมนี่สวยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ โช้คหลังเดิมๆก็คือเดิมแทบจะทุกจุดเลยนะครับสีโครงเดิมคาบูเดิมหม้อกรองครบ นะครับ นี่ฮะพวกสายระบายอะไรของมันเนี่ย อ่าอยู่ครบเลย อันนี้เปื้อนอะไรเนี่ย นะครับเนี่ยสายสายระบายมันอยู่อยู่ครบเลยนะ แล้วก็ เสื้อเดิมเสื้อ ตอนที่ผมได้คันนี้มาคือ รถมันจอดนานนะรถมันมันไม่ติดนะมันจอดนานได้มาก็คือเครื่องนี้ไม่เคยเปิดเลยนะหัวน็อตซิงๆเลยนะครับผมก็ได้มาเช็ค ที่มีการเปลี่ยนไปก็มี มันก็ต้องเปิดแล้วเพราะว่ารถมันไม่ติดนะครับอย่างเช่นล้างคาบูนะครับแล้วก็เปลี่ยน ซีลข้อเหวี่ยงซ้ายขวานะฝั่งจานไฟฝั่งคลัตช์นะครับ เปลี่ยนฝั่งคลัตช์มันก็ต้องเปิดฝาคลัตช์ออกมานะฮะก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่แล้วก็ประเก็นฝาคลัตช์ แล้วก็ เปิดเช็คลูกสูบนะฮะก็เสื้อไม่ปอกนะคันนี้เสื้อสภาพดีมากเลยนะครับแต่ว่าลูกสูบ แหวนผมซื้อมาแล้วผมก็เลยทำการจับเปลี่ยนให้เลยนะครับของเดิมมันก็ยังฟิตอยู่นะแต่ว่าผมซื้อมาแล้วก็เลยจับเปลี่ยนให้เลยเสื้อไม่ปอกสภาพดีมากนะฮะคันนี้ ก็เดิมๆครับ แล้วก็มีเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ระบบไฟใช้ได้ทุกจุด วาล์วสีเทาทำงานปกตินะ อันนี้ระบบไฟต้องบอกว่าติดครบเลยนะฮะ ทั้งไฟเลี้ยว ไฟหน้าไฟหลังไฟบงไฟเบรกนี่ติดครบหมดเลยนะครับ ดูไฟเลี้ยวข้างซ้ายนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะ ครบนะฮะ แต่ดังด้วย เกจความร้อนขึ้นนะฮะ เกจน้ำมันก็กดได้นะ off run off run ตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดก๊อกก่อนให้ฟังเสียงเครื่อง เครื่องติดแล้วนะฮะ เครื่องนิ่มมากเลย <laughs> เปิดไฟ ไฟต่ำสูงติดหมดนะ ไฟสูงหน้าไมล์ก็ติดนะไฟพามาก็ติดไฟเบรกใช้ได้ทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะเบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ดีนะ มองเห็นไหมล่ะไฟท้าย ไม่ได้เปิดไฟ ไฟไฟท้าย ท้ายติดอยู่นะฮะ คือระบบไฟเนี่ยต้องบอกว่าครบทุกจุดนะครับ เนี่ยสีโครงเดิม สีฝาคลัตช์เดิมนี่ถือว่าสีใช้ได้เลยนะฮะ เครื่องไม่มีดังไม่มีหอนเลยเงียบกริบครับ ไอ้ปะเก็นนี่ผมเปลี่ยนใหม่นะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่เพราะว่ามันต้องเปิดฝาคลัตช์มาเปลี่ยนซีลข้างข้อนะซีลข้างข้อมันมันรั่วนะโอ้กว่าจะสตาร์ทติดนะ นิ่มๆเลยแล้วก็ กุญแจดอกเดียวนะกุญแจแท้เลยล็อกล็อกอยู่ด้วยนะดอกเดียวขันได้หมดเลยนะครับเปิดเบาะถังสองทีถังพักน้ำอะไรอยู่ครบ แล้วก็มีผมมีเปลี่ยนสายสองทีให้นะเป็นแบบใส นะครับตัวประหยัดสองทีไอ้ปั๊มสองทีไฟฟ้าอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ล้างเช็ครั่วซึมให้หมดแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือเครื่องยังติดอยู่นะนิ่มมากเลย อ่ะมาฟังราคา TZM คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เอกสารเล่มชุโดนครบนะภาษีขาดเกินนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท สภาพเดิมๆ ดิบๆ แบบนี้เลยนะถือว่ารถรถ รถไม่ค่อยช้ำนะฮะ ไม่ไม่ไม่ผ่านการบูรณะก็คือเดิมๆ ตามอายุมันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหายากแล้วนะครับ เนี่ยไม่ไม่ต้องเอาไปทำเลยนะ เอาไปขี่แบบนี้ก็ได้เลยนะ ดิบๆแบบนี้ อาจจะไปเช็คจุกจิก นิดหน่อยนะครับ เพราะรถมันจอดนานนะครับ ปิดก๊อกก่อน เบรกหน้าเบรกหลังผมก็ไล่ให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็เกียร์นี่เข้าได้ทุกเกียร์นะ ผมไปลองขี่ดูแล้ว โช้คหน้าโช้คหลังก็ยังโอเคอยู่นะครับ อาจจะ เป็นพวก เนี่ย off run ใช้ได้ พวกยางนะ <laughs> ยางมันเก่านะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็คือเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายเสื้อไม่ปอกก็คุ้มแล้วนะครับ ระบบไฟอะไรครบหมดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะ TZM ฝากไว้ด้วย อ่ะคันนี้เป็นรถเอ่อรถผมเองนะ ก็ลูกค้าถามมาเยอะ ก็ มาดูรีวิวกันนะ คันนี้ทำหมดเยอะนะครับความจริงท่อมันจะออกสนิมแดงๆ <laughs> ผมเอาน้ำยาล้างสนิมไป ไปถูๆมันมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นะ แต่เอาเอาไปขี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แดงๆดำๆนะนี่ผมล้างแล้วผมยังยังไม่ได้ขี่ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ห้าผมจะเอาไปวิ่งทริปนะครับ ถ้าขายออกไปก่อนก็คงไม่ได้ไปนะครับ คันนี้ออกซิ่งๆนิดนึงนะครับ ซิ่งๆนิดนึงเห็นไหม เห็นชุดคลัตช์มันไหมนั่นแหละชุดคลัตช์ เจ อาร์ นะฮะ ก็คือย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เลย ปกติคลัตช์มันจะอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ คันนี้เป็น TZR นะ ในเล่มเป็น TZR คันนี้เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีขาดเกิน คันนี้ผมเก็บงานเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีโครงชุดสีนี้เก็บใหม่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มีปั๊ม แต่งของ Racing Boy นะเบอร์ สิบเจ็ด ตัวนี้ก็ สอง น่าจะ พันแปดหรือ สองพัน เนี่ยจำไม่ได้ละ นะครับล้อ ล้อขอบจิกกับของอะไรนี่ของอาร์กอนนะครับขอบสิบเจ็ด สิบแปด ยางก็ยังใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีตัวยึดยึดโคมไฟนะครับ นี่ยึดที่แผงคอเลยเวลาเราเลี้ยวมันก็ไปตามแผงคอเลยนะไม่ไม่ได้ใช้โครงหน้ากากนะครับแผงคอ TZM แฮนด์วิกเตอร์นะครับสีถังนี่สวยงามนะครับก็คือสีถังน้ำมันใหม่ชุดหน้าเล็กชุดหน้าโซนิก นะครับบางโคนใสๆเลยซีลโช้คหน้าไม่มีรั่วแล้วก็ปั๊มเต่าแต่งนะครับ ระบบไฟผมย่อมาแล้วนะครับ ผมก็จะมีต่อแค่ไฟเกียร์ว่างแล้วก็ไฟเตือน สองทีนะครับเพราะว่า สองที ผมยังใช้แยกอยู่นะครับวัดวัดแบตเตอรี่วัดความร้อนเป็นดิจิตอลนะครับ ปิดเปิดไฟตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น off run นะครับ เนี่ยชุดคลัตช์ เจ อาร์ นะครับซิ่งเลยคาบูใหญ่นะ คาบูสามแปดแล้วก็แป้นลีด แป้นลีดมิเนียมแต่งเนี่ยนี่สาย สองที แยก ล็อกวาล์วนะเชื่อมปิดเลยคันนี้วิ่งกระจายนะ ผมบอกเลยนะครับเพราะว่าผมเอาไปวิ่งดูแล้ววิ่งทริปมา น่าจะสองทริปละคันนี้สุดจริงฮะแล้วก็โช้คหลังแกสซี่นะครับต้องมีนะฮะ ซับดีมากอาร์มิเนียมแล้วก็ดุมดุมเดิมนะดุมดัม บี อาร์ TZR ตรงรุ่น นะครับแล้วก็ตัวยึดท่อ สวยอันนี้มีคราบฝุ่นอยู่เลยไม่ได้ล้างเลยนะครับ โซ่สเตอร์ อันนี้น่าจะสี่หนึ่งห้าหรือสี่สองศูนย์นี่แหละ อ่าแล้วก็มีเกียร์โยงเกียร์โยงทรงต่ำของอะไรนี่ ที เอฟ อาร์ นะครับอันนี้ผมเบิกมาใหม่เลยแล้วก็มีตัวยึดแกนสวิงอาร์มนะครับ แล้วก็ยึดแท่นเครื่องเป็นสแตนเลสหมดเลยนะอันนี้ผมสั่งมาใหม่สเตอร์เล็กมากนะครับสามสิบฟันเอง สีโครงนี่สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่มีคงไม่มีคราบนะครับ รถนางฟ้านะครับ ติดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ได้สตาร์ทเป็นเดือนละ เดี๋ยวผมเปิดโช้คนิดนึง นั่นไง อ่ะ นี่ติดแล้วนะ <laughs> น้ำมันท่วมอะสตาร์ทก็จะติด ก็คือคาบูมันแหงนลงนะแล้วก็น้ำมันมันก็จะไหลเข้าไปในห้องข้อเหวี่ยงนะ ก็เลยทำให้ติดยาก ตอนจอดก็ต้องปิดก๊อกไว้นะ เนี่ยระบบไฟก็ ไฟหน้าไฟท้าย เครื่องดีแน่นอนเครื่องแน่นๆเงียบๆเลยเสื้อโมมาแล้วนะไอเสียสามรูเลยนะครับ รถล็อกวาล์วนะแต่ไปขี่นี่แทบจะไม่รอรอบเลยนะเปิดคันเร่งก็คือมาเลยนะ แล้วก็วิ่งดีมากๆนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับ TZR หน้า VR นะ สวยงานสีก็สวยเครื่องก็ดีนะอะไรแต่งก็เยอะนะครับเพราะว่าผมทำหมดไปเยอะเลยนะครับ อันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทถ้วนนะฮะ สามหมื่น บาทถ้วนๆเลยนะครับทำจริงๆรวมตัวรถก็เกินฮะเกินนะครับ เกิน สามหมื่น อยู่ละ เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีขาดเกินนะฝากไปด้วยนะครับ ที แซด หน้า Vr สามหมื่น ถ้วนนะครับ โอเค ปิดก๊อกไว้ก่อน คันหนึ่ง N โปร คันนี้เคยลงรีวิวไปแล้วนะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ยางใหม่หน้าหลังระบบไฟครบทุกจุดวาล์วทำงานนะเสื้อไม่ปอกครับเครื่องเงียบกิ๊บนะครับ อันนี้น่าจะ เดิมๆวิ่งดีนะฮะ บิดติดมือมากเลยคันนี้ ถ้าติดง่ายนะคันนี้ ระบบไฟอะไรก็ครบนะฮะ เนี่ยไฟผ่าหมาก หน้าไม้อะไรก็ติดนะครับไฟต่ำไฟสูงติดหมดนะฮะ ขาดแต่ไฟเบรกนะครับ เพราะว่ามันใส่เกียร์โยงแล้วก็ใส่ปั๊มแต่ง เครื่องเงียบกิ๊บนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยคันนี้วิ่งดีนะครับ ถังสองทีถังพักน้ำอะไรอยู่ครบแล้วก็เฟืองตั้งโซ่นะครับโปรอาร์มต้องเฟืองตั้งโซ่เฟืองตั้งโซ่เต็มนะครับ แล้วก็เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ดีนะคันนี้ วาล์วทำงานนะ นะครับระบบไฟครบนะครับยางใหม่หน้าหลัง นะครับเครื่องเงียบกริบเลยนะครับเสื้อไม่ปอกด้วยนะครับ วาล์วทำงานนะ ท่อผ่าเสียงดีฮะไม่ดังมาก โอเคประมาณนี้ครับเย็นละ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะโปรอาร์มแท้ๆเลยนะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบนะภาษีขาดเกินฝากไว้ด้วยนะครับ รถทุกคันอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยราคายังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ค่าจัดส่งก็แล้วแต่ระยะทางครับ ใกล้ก็ถูกหน่อยนะไกลๆก็จะแพงหน่อยนะครับ เฮ้ยเสียงรถนะเสียงรถดัง ท่านใดสนใจก็โทรมาแล้วครับเบอร์ศูนย์หกสาม สี่สองห้า ห้าเก้าแปดเก้านะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรถทุกคันเป็นรถมือสองนะฮะรถค่อนข้างอายุเยอะแล้ว นะครับก็อาจจะต้องมีเก็บจุกจิกบ้างนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเควันนี้รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ